สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร โดยการนำของดร.ปราโมทย์ ภูมิพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ได้บริหารการขับเคลื่อนการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร เป็นองค์กรหลักขับเคลื่อนคุณภาพ มาตรฐานการศึกษา และน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามนโยบายของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีการขับเคลื่อนนโยบายตามนโยบายเร่งด่วน 4 นโยบายดังนี้ 1. MOE Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย 2. โครงการพาน้องกลับมาเรียน 3. โครงการโรงเรียนคุณภาพ 4. โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู MOE Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย ตามที่กระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการดำเนินการร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัด Kick Off สถานศึกษาปลอดภัย สร้างการรับรู้และเข้าใจ ผ่านการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาในสังกัด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ได้จัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร หรือ สป.สพม.สน.พร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการประจำศูนย์ และเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center ทั้งในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนโครงการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร มีการสนับสนุน ส่งเสริมให้สถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ ตามหลัก 3 ป. ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม เพื่อช่วยดูแลบุคลากร และนักเรียนในสถานศึกษา จากปัญหาความไม่ปลอดภัยใน 4 รูปแบบ ได้แก่ 1. ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ 2. ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ 3. ภัยที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิด 4. ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและทางจิตใจ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดและภาคีเครือข่าย จัดอบรมโครงการขับขี่ปลอดภัย ลูกเสืออาสาจราจร เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้รับความรู้และทักษะเกี่ยวกับการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกต้อง ตามหลักการขับขี่ปลอดภัย การป้องกันอุบัติเหตุ โครงการอบรมการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคเอดส์ และการป้องกันโรค และเพื่อให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อผู้ติดเชื้อ ผู้ป่วยโรคเอดส์ การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ร่วมกับโรงพยาบาลประจำตำบล เพื่อให้นักเรียนรู้จักวิธีการป้องกันและรับมือเมื่อเกิดโรค และการรับวัคซีนเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การจัดอบรม ดับเพลิงเบื้องต้น การซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เพื่อป้องกันการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจากอัคคีภัย สร้างเพจ Facebook การให้คำปรึกษาอยากเล่าอะไรให้เราฟัง ดำเนินการโดยนักจิตวิทยาโรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อให้คำปรึกษาแก่นักเรียน และให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจิตแก่ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในสังกัด การช่วยเหลือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร โดยมีกองทุนช่วยเหลือนักเรียน ประสบเหตุ ประสบภัยต่างๆ เพื่อเยียวยาทางครอบครัวผู้ประสบเหตุ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุจากท้องถนน จมน้ำเสียชีวิต และอัคคีภัย ทั้งนี้ยังสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ให้กับสถานศึกษาในสังกัด เข้าใช้งานแอปพลิเคชัน MOE Safety Center เพื่อกำกับ ติดตาม และการให้ความช่วยเหลือ พร้อมทั้งการจัดทำแผนเผชิญเหตุประจำสำนักงาน และประจำโรงเรียนในมิติต่างๆ โครงการพาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ร่วมกับสถานศึกษา วางแผนแนวทางการบริหารจัดการ กำกับ ติดตาม และดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการหรือกิจกรรม มีการปรับแผนปฏิบัติราชการประจำปี ให้สอดคล้องกัน รวมถึงการตั้งวอร์รูม แต่งตั้งคณะทำงานในการติดตามหรือหาข้อเท็จจริงของเด็กตกหล่น และออกกลางคัน จัดตั้งศูนย์ประสานงานพาน้องกลับมาเรียนสพม.สกลนคร ทั้งนี้ยังร่วมกับสถานศึกษา จัดให้มีแนวปฏิบัติเชื่อมโยงสารสนเทศผ่านเว็บไซต์ และแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครอง ชุมชน ผ่านแอปพลิเคชัน LINE และ Zoom รวมถึงการรายงานความก้าวหน้าในการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากร เพื่อสร้างความตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของโครงการ จากการดำเนินงาน การค้นหาและติดตามเด็กหลุดออกจากระบบ 218 รายพบว่า การติดตามพบตัว 194 ราย คิดเป็นร้อยละ 88.99 ไม่พบตัว 24 ราย คิดเป็นร้อยละ 11.01 นักเรียนที่มีการติดตามและพบตัว และได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาแล้ว 53 ราย คิดเป็นร้อยละ 27.32 และได้เข้าเรียนในสถานศึกษาดังนี้ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 1 ราย กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมจำนวน 1 ราย สถานศึกษาตามมาตรา 12 จำนวน 1 ราย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 10 ราย สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจำนวน 14 ราย สำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจำนวน 4 ราย สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 21 ราย โครงการโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ได้จัดประชุมร่วมกับสถานศึกษาในสังกัด และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ ความเข้าใจในวัตถุประสงค์ เป้าหมายของโครงการโรงเรียนคุณภาพ ผ่านเว็บไซต์ กลุ่ม LINE แอปพลิเคชัน Zoom และ Facebook โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร กำกับติดตามด้วยตนเองอย่างใกล้ชิด และแต่งตั้งคณะกรรมการโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา โดยมีผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาเป็นที่ปรึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่ายเป็นคณะทำงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร มีการจัดทำแผนการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ พร้อมทั้งทำลำดับเวลา ไทม์ไลน์ การขับเคลื่อนกิจกรรม การดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนเครือข่ายทั้ง 14 โรงเรียน เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ลดอัตราการแข่งขัน ให้สอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยในปีงบประมาณ 2565 ได้รับการจัดสรรงบประมาณ เพื่อจ้างครูผู้สอนภาษาจีนจำนวน 2 คน เป็นระยะเวลา 8 เดือน จากการดำเนินการตามแผนการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษา มีผลการดำเนินการครบทั้ง 8 จุดเน้น และบรรลุจุดมุ่งหมาย เพื่อพัฒนาเป็นโรงเรียนคุณภาพที่มีมาตรฐานสู่ความยั่งยืน ตาม 7 องค์ประกอบ โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู เพื่อขับเคลื่อนนโยบาย มีการดำเนินการร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครู และสถาบันการเงิน เพื่อร่วมดำเนินการตามมาตรการ 4 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการลดดอกเบี้ย อยู่ระหว่างการสำรวจครูที่มีหนี้สิน 2. มาตรการเคร่งครัดอนุมัติเงินกู้ ครูมีรายได้ต่อเดือนเหลือไม่น้อยกว่า 30% ของเงินเดือนหรือไม่ 3. มาตรการตั้งสถานีแก้ไขหนี้ครู ดำเนินการจัดตั้งสถานีแก้หนี้ 4. มาตรการสร้างความรู้ด้านการเงิน ดำเนินการให้ความรู้ เสริมสร้างวินัยและการวางแผนทางการเงินกับครูบรรจุใหม่ จากการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การดำเนินการเสริมสร้างวินัยทางการเงิน จะเป็นการเสริมสร้างและสร้างโอกาสใหม่ให้กับครูไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ภายใต้การบริหารงานโดยดร.ปราโมท ภูมิพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร มุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนา และบริหารการศึกษา ให้สอดรับกับนโยบายเร่งด่วนกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างเต็มกำลัง